พี่น้องครับมันยังมีประเด็นเรื่องเมื่อวาน อีกประเด็นนะครับว่า เมื่อวานนี้ที่ผมให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวหรือผมจะพูดตรงไหน ก็แล้วแต่ นะครับ ผมให้สัมภาษณ์เรื่อง การที่ไอ้วีระออกมาชุมนุมประท้วงเนี่ย คือเหตุผลที่เราออกไปเมื่อวานนี้วัตถุประสงค์คือเราต่อต้านไอ้วีระ ไม่ให้ใช้พื้นที่ประเทศไทยในการเคลื่อนไหวทางการเมือง นะครับ ผมให้สัมภาษณ์ว่า นะครับ เมื่อวันที่1 พฤษภาคม 2565 เนี่ยผมได้ติดตามไอ้วีระมาแล้วก็ไอ้วีระเนี่ย มาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับ การเมือง แต่มันไม่ได้เคลื่อนไหวเกี่ยวกับการเมืองก็คือการเรียกร้องให้ยกเลิกมาตรา112 116 117นะ ตั้งแต่ปี 2565 แล้ว ทีนี้วันนี้มึงก็มาเรียกร้องว่า อยากให้ รัฐบาล ไม่ให้ต้อนรับมิงออนไลน์ หรือจะมาขับไล่มิงออนไลน์ก็แล้วก็เรื่องของมึง แต่ปัญหาก็คือไอ้คนไทยหัวใจพม่าแล้วมันไม่ฟังหาอะไรเลย นะครับมันไม่ฟังหาอะไรเลยผมเห็น ไอ้โจอี้เนี่ยมึงอยากจะเปิดประเด็นกับกูเหรอ ที่มึงหัวเราะกักกักกักบอกว่า เมื่อวานนี้ไอ้วีระมันจะมาเรื่องบินออนไลน์แต่ว่ามันไม่ได้มาเรื่อง112ไอ้โจอี้เนี่ยมึงไม่ได้ฟังไม่ได้ศัพท์จับไปกระเดียด นะมึงอยากเปิดประเด็นใช่ไหม นะอยากเปิดประเด็นมึงเปิดมาประสานกูมานะเปิดที่ไหนก็ได้ มึงหัวเราะแบบนี้หัวเราะเยาะเย้ยกัน มันถามว่าปกป้องสถาบันกี่โมง มันเกี่ยวอะไรกับที่ไอ้วีระ แสงทองเนี่ยเคลื่อนไหวกับมาตรา112ผมบอกชัดเจนนะครับว่า มันยกเลิกมาตรา112ยกเลิกมาตรา116มันเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องนี้ แล้วเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการปฏิรูปสถาบัน การเรียกร้องรัฐสวัสดิการ นะตั้งแต่ปี65ไม่ใช่ปี68ไอ้โจอี้ขยี้ข่าวนี่เอาไปเล่นซะโอ้โหแบบนึกว่าตัวมันนี่โอ้โหแบบ เจ๋งว่ะ มึงเป็นคนไทยที่แย่มากเลย เป็นคนที่แบบฟังไม่ศัพท์จับเอาไปกระเดียดแล้วเสือกบอกว่าเป็นโจอี้ขยี้ข่าว นะอยากเปิดประเด็นก็ประสานมานะอยากจะให้ไปหาเดี๋ยวจะไปอธิบายให้ฟังนะไอ้โจอี้ นะครับ ผมไม่ใช่เป็นคนหัวรุนแรงหรือว่าผมไม่ชอบใช้ความรุนแรงแต่ได้ทุกสถานการณ์ นะครับได้ทุกสถานการณ์เลย ฟังให้ได้ศัพท์ก่อนถึงจะเอามาโพสต์จะเอามาประจาน มึงพูดแบบนี้แล้วมึงหัวเราะแบบนี้ มึงเยาะเย้ยถากถาง มึงอยากเจออะไร มึงต้องการอะไร